ถ้าสมมติว่านมแม่ค่ะที่เอามาละลายแล้วจริงๆหลักการของการละลายนมแม่นะคะให้ไม่เสียคุณภาพนะคะไม่เสียคุณค่าสารอาหารหรือว่าเสียน้อยที่สุดนะคะแล้วก็คงไว้ซึ่งคุณภาพของน้ำนมแม่ได้มากที่สุดคือแนะนำว่าคุณแม่ค่ะเอามานะคะจากช่องแช่ฟรีซแล้ววางไว้นะคะที่ช่องเก็บน้ำเย็นนะคะข้ามคืนประมาณสิบสองชั่วโมงหรือว่าอาจจะนานกว่านั้นนมแม่ก็จะละลายนะคะกลายเป็นน้ำจนหมดสิ้นเลยนะคะแล้วก็คุณแม่ก็ตวงนมนะคะใส่ในภาชนะนะคะแล้วก็แบ่งให้น้องกินนะคะเออแต่ถ้าสมมติว่าคุณแม่ค่ะแบบบางบ้านคือแบบเฮ้ยมันไม่ทันแม่ฉันจะต้องละลายนะตอนนี้ก็เปิดผ่านน้ำก๊อกก็ได้ทีนี้เวลาที่เราเปิดผ่านน้ำก๊อกระมัดระวังเนาะอยากให้น้ำก๊อกค่ะไปสัมผัสโดนนะคะปากถุงเพราะว่าเดี๋ยวอาจจะแบบกังวลในเรื่องของการปนเปื้อนเชื้อโรคอะไรต่างๆนะคะเนาะเออแล้วก็ถ้าสมมติว่าเราละลายเสร็จปุ๊บนะคะคุณแม่อาจจะต้องแบบใช้ข้อมือของคุณแม่นะคะแกว่ง mix นมให้เข้ากันเบาๆนะคะเนาะแล้วก็ให้น้องทานจริงๆถามว่าถ้าสมมุติว่าเราเก็บนะคะอย่างสะอาดนะคะเก็บถูกวิธีละลายนมถูกวิธีนะคะเนาะเปิดมานะคะไม่ได้มีกลิ่นนมที่แบบเหม็นเปรี้ยวลักษณะเหมือนนมเสียอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถที่จะให้น้องทานได้นะโอเคไหมคะเนาะ